รายงานผลการปฏิบัติงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโกสุมพิสัย ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 งานตามนโยบายสกรจังหวัดมหาสารคาม ผู้อำนวยการสกรอำเภอโกสุมพิสัยเข้าร่วมประชุมผู้บริหารหัวหน้างานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดมหาสารคาม เข้าร่วมประชุมชี้แจงการดำเนินงานจัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ระดับศูนย์สอบครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดมหาสารคาม ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโกสุมพิสัย มอบหมายให้บุคลากรเข้าร่วมประชุมชี้แจง การดำเนินงานการจัดการสอบ การประเมินคุณภาพการศึกษานอกระบบระดับชาติ หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-exam ครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 13 ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2566 ณ โรงแรมเอส บางกอก นวมินทร์ กรุงเทพมหานคร สกรอำเภอโกสุมพิสัยเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาสกรอีสานเกมครั้งที่ 7 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 กุมภาพันธ์ 2567 มุ่งหวังให้มีสุขภาพและพลานามัยที่ดี ห่างไกลจากยาเสพติด สร้างความรักสามัคคีมีน้ำใจนักกีฬาและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยมีนายธนากรดอนเหนือ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ รักษาราชการแทนอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานในพิธีเปิด ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตมหาสารคาม เข้าร่วมโครงการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาระยะที่ 2 ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม สกรอำเภอโกสุมพิสัยรับการประเมินคัดเลือกองค์กรนักศึกษา โดยมีนายชนัญญู ทนวลรำ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดมหาสารคามเป็นประธาน ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโกสุมพิสัย สกรอำเภอโกสุมพิสัยเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการการใช้สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ในโครงการส่งเสริมการอ่านสืบสานคุณค่าสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดมหาสารคาม งานตามนโยบายสกรอำเภอโกสุมพิสัย จัดกิจกรรมโครงการสถานศึกษาปลอดภัย MOE Safety Center ร่วมจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข การสร้างและการพัฒนาเครือข่าย ร่วมกับโรงเรียนบ้านแพงหนองเหนือ เพื่อรับการประเมินระดับเพชร ณ โรงเรียนบ้านแพงหนองเหนือ ตำบลแพง ร่วมจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุข เพื่อการสร้างเครือข่าย และพัฒนาเครือข่าย ร่วมกับโรงเรียนศรีโกสุม วิทยามิตรภาพที่ 209 ร่วมประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการประเมินศูนย์การเรียนรู้ สรร โดยมีนายอำนาจโตน้ำ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย พร้อมคณะ มาให้ความรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ณ ห้องประชุมสกร.อำเภอโกสุมพิสัย งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินการจัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2566 เพื่อทดสอบความรู้ความคิดของนักศึกษาระดับประถมศึกษา ม.ต้น และม.ปลาย ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับการนิเทศติดตามและให้กำลังใจ จากดร.ชนกพร จุฑาสงฆ์ ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.จังหวัดมหาสารคาม และคณะ ณ สนามสอบโรงเรียนโกสุมวิทยาสรรค์ สกร.อำเภอโกสุมพิสัยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนพบกลุ่มทั้ง 17 ตำบล มอบใบความรู้และเยี่ยมบ้านนักศึกษา มอบสื่อพัฒนาวิชาการหนังสือเรียนให้กับนักศึกษาทั้ง 3 ระดับ ประชาสัมพันธ์การจัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน งานห้องสมุดประชาชนอำเภอโกสุมพิสัย บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอโกสุมพิสัย ร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่ ณ โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ตำบลขวาวไร่ และโรงเรียนศรีโกสุมวิทยามิตรภาพที่ 209 ร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่าน QR Code เพื่อส่งเสริมการอ่านให้กับพ่อค้าแม่ค้า ณ ตลาดนัดคลองถมบ้านคุ้งใต้ ตำบลหัวขวาง งานภาคีเครือข่าย เข้าร่วมพิธีเปิดงานนมัสการพระพุทธมิ่งเมืองประจำปี 2567 โดยมีนายฉลองพึ่งโคกสูง นายอำเภอโกสุมพิสัยเป็นประธานในพิธี ณ พระพุทธมิ่งเมืองหน้าวัดกลางโกสุม อำเภอโกสุมพิสัย เข้าร่วมประชุมประจำเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้าน อำเภอโกสุมพิสัย ณ หอประชุมอำเภอโกสุมพิสัย เข้าร่วมโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาด บริเวณวัดบ้านหัวหนอง ณ วัดบ้านหัวหนอง ตำบลหนองบอน ร่วมเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ 10,000 คน ชาวอำเภอโกสุมพิสัยร่วมปกป้องและถวายกำลังใจ แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ โรงเรียนโกสุมวิทยาสรรค์ สรุปการเบิกจ่ายประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 คิดเป็นร้อยละ 84.32 ทั้งหมดนี้เป็นการรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ